ความเชื่อในการเดินทางไปแสดงโนราสมัยครั้งอดีต ในขณะเดินทางไปทำการแสดงโนรานั้น จะมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง การดูฤกษ์งามยามดี ก่อนออกเดินทางไปทำการแสดง ทางคณะโนราจะต้องดูฤกษ์งามยามดีก่อนว่าแต่ละวันเป็นวันดีหรือเปล่า และควรตรวจการเดินทางว่าจะไปในทิศทางใด ที่จะทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หากสถานที่ที่จะไปตั้งอยู่ทิศที่ต้องห้าม ให้หัวหน้าคณะแก้เคล็ด โดยการเดินออกไปทางทิศที่ดีก่อน แล้วค่อยกลับมายังทิศที่ต้องไปทำการแสดง และถ้าฤกษ์งามยามดีในการเดินทางออกจากบ้านเร็วกว่าที่กำหนด ให้หัวหน้าคณะเดินออกจากบ้านก่อนฤกษ์งาม โดยจะไม่กลับขึ้นมาบนบ้านอีก จะกินข้าวหรือทำอะไรก็ต้องทำข้างนอก การก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยเท้าข้างไหนนั้น จะต้องสำรวจลมหายใจที่ออกทางรูจมูก ว่าข้างไหนหายใจคล่องหายใจสะดวก ก็จะก้าวเท้าข้างนั้นออก เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้เดินทางโดยสะดวก ไม่มีอุปสรรคในการเดินทาง จะทำอะไรก็มีความคล่องตัว เวลาที่จะออกจากบ้านมีข้อยกเว้นคือ เวลาเที่ยงตรงจะไม่มีการเดินทางออกจากบ้าน เพราะเชื่อว่าเป็นเวลาไม่ดี ทำอะไรก็จะเป็นอุปสรรคไปตลอด ในการก้าวเท้าออกจากบ้าน จะใช้หลักที่ว่าถ้าหัวหน้าคณะเป็นผู้หญิง ให้ก้าวเท้าซ้าย ถ้าหัวหน้าคณะเป็นผู้ชาย ให้ก้าวเท้าขวา เพราะมีความเชื่อว่าถ้าทำแบบนั้นจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สอง การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระหว่างทาง เมื่อคณะโนราเดินทางผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามถนน หรือหมู่บ้าน ก็จะทำการหยุดและทำความสักการะ โดยการตีเครื่องดนตรีทุกชิ้น แต่หากโนราทราบมาก่อนว่าสถานที่บางแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบการแสดงโนรา ก็จะไม่มีการบรรเลงดนตรี เพียงแต่กราบไหว้และเคารพเท่านั้น และสถานที่บางแห่งถ้าชาวบ้านบอกเล่าว่าเมื่อคณะโนราอื่นๆ ผ่านไปจะต้องมีการรำถวาย หัวหน้าคณะโนราก็จำเป็นจะต้องรำถวายเช่นกัน หรือบางครั้งอาจให้ผู้รำในคณะเป็นผู้รำแทน การรำถวายหรือบรรเลงดนตรีแสดงถึงความเคารพและความเชื่อ และจะทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสะดวกปลอดภัย นอกจากความเชื่อดังกล่าวแล้ว การบรรเลงดนตรีเมื่อผ่านสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดเสียงดัง เป็นสื่อบอกให้ชาวบ้านได้รู้ว่าโนรากำลังเดินทางผ่านมาแล้ว นอกจากการเดินทางไปแสดงโนราสมัยก่อนจะมีสองลักษณะคือเจ้าภาพมาติดต่อให้ไปรำ ซึ่งจะมีการเตรียมขันหมากมามอบให้กับหัวหน้าคณะ เพื่อบอกกล่าวงานที่จะรับไปรำ พร้อมกำหนดเวลาที่แน่นอน ถ้าโนราตกลงก็จะเรียกว่าติดขันหมาก ส่วนอีกลักษณะหนึ่งคือ โนราออกเดินทางไปหางาน โดยไม่มีผู้มาติดต่อล่วงหน้า เรียกว่าเดินโลง คือเดินทางไปในที่ใดหากมีผู้ติดต่อก็จะมีการตกลงและก็หยุดรำ เมื่อรำเสร็จก็จะมีการเดินทางไปหางานแสดงใหม่ ดังนั้นโนราที่มีการแสดงดนตรี เมื่อผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งต่างๆ ก็เท่ากับการประกาศให้ทราบว่าโนราเดินทางมาแล้ว หากผู้ใดสนใจให้หยุดรำได้ ในขณะที่เดินทางไปไม่ว่าจะเดินทางด้วยเท้าหรือพาหนะ จะต้องท่องคาถาอยู่ตลอด คือคาถาที่ใช้ในการเดินทาง แต่ปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เนื่องจากมีการคมนาคมที่สะดวกยิ่งขึ้น การเดินทางส่วนมากจะเป็นรถซึ่งสะดวกสบาย ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยเท้าอย่างสมัยก่อน และเมื่อผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะปฏิบัติให้คนขับบีบแตรส่งสัญญาณเพื่อเป็นการแสดงการเคารพเพียงเท่านั้น